สิ่งใดก็ตามที่เป็นคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายนะไสยศาสตร์ ไสยเวทใดๆก็ตาม คุณไสยมนต์ดำใดๆก็ตามนะที่ใช้สร้างกำแพงมนต์ขึ้นมา ใช้สิ่งสร้างสิ่งปิดบังซ่อนเร้นเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่ายักษ์เหล่า นาคาสายดำเหล่าอสูรเหล่าปีศาจใดๆก็ตามจากสิ่งต่างๆทั้งหลาย ทั้งหมดสิ้นนะก็ให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโส สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายเหล่าซาตานทั้งหลายเหล่าพญานาคสายดำนาคาสายดำทั้งหลายทั้งหมดสิ้น นะแล้วก็เหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจ นะจอมขมังเวทนะ หมอผีร่างทรงใดๆก็ตามนะพระสงฆ์แม่ชี สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคม เดรัจฉานวิชาอวิชชาทั้งหลายศาสตร์มืดทั้งหลายศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลายใดๆก็ตาม ในการสะกดกดข่มดวงจิตของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะปิดกั้นจิตควบคุมจิตนะจูงจิตทั้งหลายกักขังจิตวิญญาณของเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายไว้ก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะและสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดช นะอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามใช้เงื่อนไขในจิตในใจใช้ความรู้สึกนิดอารมณ์ นะใช้เงื่อนไขในกายทั้งหลายของผู้โปรดสัตว์ใดๆก็ตามนะในการ ปั่นจิตปั่นใจใช้ความรู้สึกน้อยอกน้อยใจใช้ความขัดเคืองใจใช้ความไม่พอใจ นะใช้ความปรารถนาความต้องการของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายที่เก็บงำเอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าใช้คำโกหกหลอกลวงใช้ทิฏฐิทัศนะอคติของภาคมืดภาคมาร ใส่ให้ผู้โปรดทั้งหลายก็ตาม นะหรือว่าการปิดกั้นปิดบังความจริงเป็นครึ่งเดียวนะสร้างความลำเอียง นะในจิตในใจของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคีก่อให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งคัดง้างกันทิ่มแทงเชือดเฉือนกันด้วยวาจาทั้งหลายด้วยทิฏฐิทัศนะใดๆก็ตาม นะสิ่งใดก็ตามที่ตอกย้ำจนกลายเป็นความลำเอียงจนกลายเป็นอคติทั้งหลายก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี ในครอบครัวของผู้โปรดก็ตามในทีมผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ก็ทำให้ออกห่างจากวัฒนธรรมออกห่างจากครอบครัวแตกแยกหย่าร้างแยกทางใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งใดก็ตามที่ใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายนะใช้ไสยเวททั้งหลายใช้ คุณไสยมนต์ดำ ใดๆก็ตามนะศาสตร์มืดศาสตร์อาถรรพ์ใดๆก็ตามในการดูดพลังชีวิตนะใช้ไสยกามใช้ญาณกรรมลม นะเพื่อเสพกามทางทิพย์ทางหยาบก็ตามเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี จากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดทั้งหลายนะและสิ่งใดก็ตามที่ใช้อิทธิฤทธิเดชในการดลบันดาลสร้างภาพและเสียงสร้างนิมิต นะครอบงำความฝันนะสร้างเรื่องสร้างราวโกหกหลอกลวงเพื่อหลอกลวงผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายบงการให้เป็นไปตามที่ตนต้องการทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าชักจูงให้ ไป ต้องไปชดเชยชดใช้ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลายนะอย่าง หนักหน่วงก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนะการใช้อิทธิฤทธิเดชในการดลบันดาลให้เกิด ความติดขัดข้องคานะก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย ในผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคา ในหน้าที่การงานการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลาย ในการเงินทั้งหลายใน การรายรับรายได้ทั้งหลายและปิดบังการค้าการขายใดๆก็ตาม นะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ ทำตัวเป็นพรายกระซิบนะในการข่มขู่คุกคามผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายในการยุแยงตะแคงรั่วในการยุให้ออกห่างจากวัฒนธรรมให้ปฏิฆะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ก็ตาม นะในการถ่ายทอดธรรมทั้งหลายหรือว่าขัดขวาง นะการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีต่อทุกๆภาคส่วนก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะการหยิบยืมมือของเหล่า ภาคหยาบทั้งหลายที่เป็นหมอผีร่างทรงใดๆก็ตามมากระทำต่อผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ กลายเป็นไฟประลัยกัลป์นะแผดเผา นะอย่างเจ็บปวดทุกข์ทรมานต่อทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามทีผู้สั่งการให้กระทำก็ตามทีส่งจิตมากระทำจากระยะไกลจากสวรรค์บนชั้นของตนก็ตามที นะหรือว่าส่งพลังมาร่วมในการกระทำก็ตามทีหรือแม้แต่หัวเราะสะใจ หัวเราะสะใจหัวเราะเยาะเย้ยนะต่อโชคชะตาของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้มีผล นะเป็นทุกขเวทนาเจ็บปวดแสนสาหัส ทรมานชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อทุกๆภาคส่วนนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลเทอญ สิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ นะได้ สิ่งที่ได้จากคุณพระไตรทั้งหลายจากองค์มหาบารมีทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิด ก็ให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะไม่ว่าเป็นภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาว ต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายเหล่าซาตานทั้งหลายนะเหล่านาคาสายดำพญานาคสายดำทั้งหลาย เหล่าหมอผีร่างทรงจอมขมังเวททั้งหลายเหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันทั้งหลาย นะที่ใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายศาสตร์มืดทั้งหลายเดรัจฉานวิชาทั้งหมดทั้งสิ้น นะต่อทุกๆภาคส่วนนะให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส โอเคหยาดน้ำหน่อย มีส่วนในทั่วกันในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ